Aloha สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับ Nicole นะคะ พร้อมกับเจ้ากล้อง GoPro ค่ะ กล้องจิ๋วแต่แจ๋วตัวนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงเรื่องของการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Quik นะคะ หรือว่าแอปพลิเคชันที่จะทำให้คุณนะคะ สามารถโหลดรูปหรือว่าวิดีโอนะคะ จากเจ้าตัวกล้องเนี่ยลงโทรศัพท์ได้แบบง่ายดายแล้วก็สามารถบังคับควบคุมนะคะ ได้จากกล้องโทรศัพท์อีกด้วยค่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกสุดนะคะทุกคนที่เราจะต้องทำนั่นก็คือการโหลดเจ้าตัว Quik Application ก่อนนะคะ นี่เจ้าตัว Quik ตัวนี้นะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนามาจาก GoPro เลยนะคะ กด Open ได้เลย ด้านซ้ายบนค่ะจะมีรูปตัวกล้องบวกนะคะ ให้เรากดตรงนี้ ขั้นต่อไปนะคะ หลังจากเราดาวน์โหลด Quik Application มาในโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วก็เปิดเจ้าตัว GoPro เลยค่ะ ลากลงมานะคะ ไปที่หน้าจอ Preference ค่ะ กดไปที่ Wireless Connection นะคะ แล้วก็ Connect Device แล้วต่อด้วย GoPro Quik App ค่ะ จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เราเจ้าตัว GoPro สิบสอง นะคะ ง่ายมากๆค่ะที่จะเชื่อมต่อนะคะ เราเปิดกล้องนะคะ แล้วก็ปัดหน้าจอค่ะ ไปที่ Pair นะคะ เราก็กด Connect Camera เลยค่ะ รอสักพักหนึ่งนะคะ อ่า นี่เขาบอกว่าเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะคะ Pairing เราก็มาตั้งชื่อค่ะว่าเราอยากได้ชื่อว่าอะไร อันนี้เราตั้งว่า Nicole HERO สิบเอ็ด Black นะคะ Save โอเค รอสักพักหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ได้ทำการเชื่อมต่อกันแล้วนะคะ ระหว่างโทรศัพท์กับ GoPro ทีนี้ค่ะ เขาจะขึ้นมาว่า Camera Update นะคะ ให้เราเนี่ยกดไปที่ Update Camera ได้เลย แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่า GoPro ของเรานะคะ มันสามารถอัปเดตนะคะ ซอฟต์แวร์ภายในได้ด้วยผ่านแอป Quik นั่นเองนะคะ สามารถทำได้อย่างง่ายดายเลย อ่า โอเค ตึ๊บ อ่า เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วว่า Update Complete ค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากส่งรูปขึ้นคลาวด์ค่ะ ก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ส่งรูปขึ้นได้เลยนะคะ ขึ้นมาแล้วเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะใน GoPro Quik App นะคะ อย่างแรกสุดเลยเราสามารถ Control หรือว่าควบคุมเจ้าตัว GoPro นี้ได้นะคะ สมมติเราวางไว้ไกลๆ หรือว่าตั้งกล้องเอาไว้นะคะ เราก็สามารถควบคุมได้ด้วยโทรศัพท์ของเราค่ะ Enable Preview อ่า เราเปิดไปที่ Preview ก่อน โอเค อ่า นี่นะคะ ถ้าขยับกล้องไปทางไหนในโทรศัพท์เราก็จะมองเห็นเช่นเดียวกันนะ กดปุ๊บ อ่า เจ้าตัว GoPro จะทำงานด้วยนะคะ รูปภาพก็เช่นเดียวกันค่ะ แล้วแต่ว่าเราตั้งค่าอะไรไว้นะคะ กดถ่าย แล้วก็ Time Warp ก็เช่นเดียวกันนะคะ กด Time Warp มันก็จะเริ่มให้เลย ต่อไปค่ะ เราจะอยากโหลดรูปภาพและวิดีโอที่เราเพิ่งถ่ายไปลงเครื่องโทรศัพท์ของเรานะคะ ง่ายๆค่ะทุกคน กดไปที่ View Media นะคะ ปุ่มนี้ อ่า มันก็จะขึ้นมาเลยว่าเราถ่ายรูปถ่ายภาพอะไรไปบ้างนะคะ อันไหนที่เราสนใจนะคะ เราอยากจะเซฟลงมาในเครื่องเรานะคะ ก็ให้กด ดาวน์โหลดเซฟลงมาได้เลย ก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นวิดีโอก็จะค่อนข้างนานนิดนึงนะ กดไปที่ Media นะคะ เมื่อกี้ที่เราถ่ายไปนะคะ ก็นี่คือพวกนี้เลย คือมันยังไม่เข้าโทรศัพท์นะ แต่เข้าไปในแอปนะคะ เข้าไปที่ Save to Photo ค่ะ ก็จะใช้เวลาอีกนิดนึงนะคะ อ่า Media Save เรียบร้อย เราออกมาดูข้างนอกนะคะ Photo อ่า มาดูซิเข้าไหม โอเค นี่ค่ะ เข้าแล้วนะคะ เป็นภาพที่เราเพิ่งถ่ายเมื่อกี้เลย แล้วเราก็เอาเข้า Photo เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีสตูดิโอนะคะ สตูดิโออันนี้ก็จะรวบรวมภาพวิดีโอของเรานะคะ รวมถึงสามารถตัดต่อวิดีโอได้เช่นเดียวกันค่ะ สร้างวิดีโอได้ง่ายๆนะคะ จากวิดีโอที่เราถ่ายไปนะ ส่วน Mural ก็เหมือนกันค่ะ เป็นวิดีโอที่เราเคยตัดแล้วก็อยู่ในแอปนี้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะ เราจะมาพูดถึงลงลึกเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอใน Quik App กันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ นั่นก็คือ GoPro Awards ค่ะ GoPro Award นะคะ เป็นกิจกรรมที่ GoPro เนี่ยเขา create ขึ้นมาที่ให้ทุกคนนะคะ ได้ร่วมถ่ายรูปวิดีโอแล้วก็ส่งภาพประกวดพร้อมกับได้รับรางวัล ซึ่งก็คือเงินสดนั่นเองนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าอันนี้แบบชอบมาก เพราะว่าแบบไปร่วมสนุกนะคะ ไปล่ารางวัลกันได้นะคะ ที่ GoPro Award ง่ายๆค่ะ เราสามารถกดเข้าไปที่ Media นะคะ สมมติเราอยากส่งคลิปนี้นะคะ ไป GoPro Award ง่ายๆนะคะ ทุกคนกดไปที่ข้างบนนะคะ มันล่างสุดเลยเขาบอก submit to GoPro Award นะคะ ก็สามารถส่งเจ้าวิดีโอหรือภาพเนี้ยขึ้นไปใน Award ได้เลยนะคะ นี่สามารถเลือกได้เลยง่ายมากๆค่ะ ไม่ต้องเข้าเว็บไซต์ของเขานะคะ ในแอปเขามีให้ส่งเลยนะคะ submit ไปเลย ใส่ชื่อค่ะ capture ต่างๆนะคะ ใส่รายละเอียดให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งปุ๊บนะคะ ใครที่แบบถ่ายดีเข้าตากรรมการเขาก็จะให้รางวัลเลยค่ะ โอเคค่ะ และนี่นะคะก็คือเจ้าตัว GoPro Quik App ค่ะ ที่ใช้ง่ายๆนะคะ ใช้งานง่ายการเชื่อมต่อโทรศัพท์กับเจ้าตัว GoPro นั่นเองนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าค่ะ เราจะมาพูดถึงการตัดต่อวิดีโอในแอป Quik นะคะ ซึ่งก็ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเจอกันรอบหน้าค่ะทุกคน Aloha GoPro stop recording.